นาวาร่า พี สามร้อย ไอบ็อก เลือก ไอ ซี ปึ๊บกดดูด โบ ดูดมาแล้วได้แล้วเข้าไปที่นี่ วิว แล้วก็เลือกนิสสัน แล้วก็เลื่อนมา หา เอ็น วี สองร้อย เลขเดิม กดพาย กดออกกดออกปึ๊บแล้วกดเขียนโหลด เรียบร้อยแล้ว เอาเรามาต่อกันนะครับเมื่อกี้ก่อเสร็จแล้วดูเลขครับนี่ไงเก้าหกหกเก้าเก้า สวย จบงานครับ แก้ไขเลขใหม่